วันนี้เอิญกับคิวจะเดินทางไปเกาหลีแล้วค่ะ
เย้ เอ้า
เนาะ
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากไปอะสิ
โอ้ย
คิดถึงลูกอ่
ทำไม
ก็อยากอยู่กับไดเม่จัง
ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพวกผมดูแลเอง
เฮ้ยไม่ได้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 กลับ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอา
บ้านไปเลยไปไหนก็ไป
ใช่
ทำไมอ่ะ
มีพี่เลี้ยงแล้ว
มีพี่เลี้ยงอยู่
หรอ
มีพี่เลี้ยงแล้ว
ใช่
เดมี่
อันดับแรกขอคุยอะไรกับลูกก่อนแป๊บนึงนะ
ไม่ครับ
อ่าคุยคุยคุย
อ่า
อย่าเพิ่งขัดนะไดเม่จังมัมมี่กับป๊าป๊าคิดถึงลูกนะ
ค่ะ
ขอคุยกับลูกอ่ะขอคุยกับลูกอ่ะ
ก็ไดเม่ตอบ
ไดเม่จัง เดี๋ยวป๊าป๊าป๊ามานะประมาณเจ็ดวันนะ
เจ็ดวันเลยนะ
น้อยกูคิดถึงลูก
แม่เอาลูกไปเลยไป
ไม่ได้น้องยังอ่อนอยู่ รักลูกก็ต้องแบบเป็นห่วงลูกสิ
เป็นห่วงใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปเองนะครับเดี๋ยวดูแลน้องนะ
ฮะ จะไปเกาหลีให้เหรอ
ไปแล้วไปเกาหลีให้
ไปไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ในพัก
โอ้ลูกสาวของป๊าป๊
ดูดิจะร้องไห้แล้ว
ไปเถอะตกเครื่องแล้วเนี่ย
า
ยังไม่ตกหรอกตัวเองก็คิดถึงลูกอ่ะทำไงเอาลูกไปด้วยได้ไหม
ไม่ได้ลูกยังเด็กอยู
เอิญไป่เกาหลีตั้งเจ็ดวันเอิญห่างได้แม่แค่ครึ่งชั่วโมงเอิญก็อยากจะบ้าแล้ว อันนี้เจ็ดวันเลยเหรอลูก
คิดถึงจังอ่ะ
ดูดูลูกจะหันมาจุ๊บด้วยดูนะ น่า
น้องบอกหงุดหงิดหรือเปล่า
โอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงจะร้องไห้ทำไมล่ะ
จะไปไหมครับเนี่ย
ก็กูคิดถึงจริงๆนะกูไปอ่ะ
อะไรเนี่ยเอองั้นก็ต้องไปแล้ว
เออต้องไปแล้วเดี๋ยวผมไป
ใครบอกให้จองวะมึงไม่บอกกูไม่อยากไปซะหน่อย
ผมไปเองนะ ขอตั๋วด้วยขอตั๋วด้วยไปละ
เออคิดยังไงไม่รู้อย่างน้อยเอาเหมยลี่ไปก็ได้ทุกคนฮะไม่ได้หรอ
เออ นะ อันนี้จะไม่อยากไปละ
อยากไป
คิดถึงลูกนะดูแลตัวเองด้วยนะลูก
ไม่น้องดูแลตัวเองไม่ได้เดี๋ยวป้าดูแลให้
ใช่
ป้ากับลุงไม่ต้องเลยบริการกับเหมยลี่ไม่ต้องมาดูแลลูกฉันพี่นาง พี่นางมานี่จ้ะ พี่นางเอิญฝากดูแลด้วยนะจ๊ะ
ไปฝากดูแลด้วยนะ
เจ็ดวันเลยนะ
ไม่ต้องห่วง
คิดถึงนะลูกนะ ยังไงนะยังไงถึงเลย
โดนแล้วมึงจองทำไมแล้วมึงรู้ว่ามึงไม่อยากไป
ก็มีธุระที่ต้องไปอ่ะ
อ้าว
โอเคโอเคไปไปไป
คนมารอหน้าบ้านแล้ว
ไอเค แล้วคือออฟฟิศของพี่คิว
ทำไมอ่ะ
ทำไมมันทะเลาะกันไปหมด
ออฟฟิศ
ออฟฟิศคืออะไร
เลยอะ ชุดไงการแต่งตัว
โอ้
โอ้โห
คนละสไตล์
ออฟฟิศ
เอาฟิต
มีความเมืองหนาวและเมืองร้อนในตัว
เขา เขาเรียกว่าไอ้ไฮบริด
หรือเปล่าวะ
ไฮบริด
เขาเรียกอะไร
เขาเรียกว่า
เช็ค
เออไปเช็คไปเช็ค
ก็เอาฟิตแปลว่าทั้งชุดไง
ไปเช็ค
เออ
อ่าสักอย่างทุกคนนะคะอ่ะแต่เออวันไหนมันทะเลาะกันมาก
ทำไมมันก็เข้ากันนะ
สภาพนี้เลยเหรอ
โอป้า
เหรอ
โอป้าเมืองร้อน
ความเป็นไทย
คิดดังมาก
ใช่บริการกินได้เลย
กูผิดอะไรเนี่ย
ไปเถอะอายคน
ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
ไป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 จริงๆเลยนะ
ไปละ
ไปเจอกันน้องกลับบ้านให้ดี
ไปแล้วนะพี่เอิญแล้วคือบอกว่ารถมาเลยคืออะไร
ไปแล้วฮะ
เออไปกลับบ้านกลับบ้านไป
ไปครับไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
เที่ยวให้สนุกนะเที่ยวเผื่อด้วยซื้อของฝากมาด้วยนะ
เออแล้วทำไมไปสองคนทำไมนั่งรถด้วยกันอ่ะ
เออเอาเยอะๆเลยนะ แวะระหว่างทางเฉย
ก็เขาเป็น ลูกกิ๊กกันไง
ไม่ใช่ เขาเป็นที่รู้จักกันร่วมพี่น้องกันร่วมในออฟฟิศ ใช่รุ่นพี่รุ่นน้องกันทำงานด้วยกันก็เป็นพี่น้อง
เออไปเราไปแล้วแล้วรถมาเมื่อไหร่เนี่ย
ตอนนี้เรารอรถมาค่ะทุกคนเฮ้ยรถมาแล้วไปเถอะ
มาแล้วเหรอไปไปไป
บ๊ายบายนะคะทุกคน
แล้วเจอกันนะคะอีกเจ็ดวัน
อีกเจ็ดวันเจอกันค่ะ
โอ้เดเม่จังจะอยู่ยังไงอ่ะ
แต่ก็ติดตามคลิปเอิร์นด้วยนะ เอิร์นจะลงคลิปที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะทุกคน
Yeah.
ไอเค ทางสะดวกแล้ว
แสดงบ้านเป็นของเราใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้พี่เอิญพี่คิวเดินทางไปต่างประเทศกันเรียบร้อยแล้ว มา
อืม
คราวนี้แหละเหมยลี่จะยึดบ้านหลังนี้เอง
จะอยู่กับน้องไดเม
ใช่ เหม่ยลี่จะเลี้ยงน้องไดเม่เอง พี่เลี้ยงไม่ต้อง เหมยลี่จะจัดการเอง มาบริการ
ไปไปกันเลย
มา โอเค เรียบร้อย ทางสะดวก ขอปิดรั้วก่อนนะ ไป
ไม่มีคนอยู่
จริงนะ
จริง
เฮ้ยไม่เห็นเลย
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
เฮ้ย
โอ้ย
ทำไม
ไม่ได้เลยนะ
เราต้องแอบใกล้ๆก่อน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
เฮ้ย ฮัลโหล ลาด้วยนะคะ
โอเคโอเค
เฮ้ย เฮ้ยยังไง เจ็บหมวกไหมคะ หืม มามาไหม เดี๋ยวพี่นางไปเอานมมาให้นะ นางจะไปเอานม
เมื่อไหร่จะไปสักที
เอานมกันนะรอแป๊บ
โอ้ยรอดไปแล้วไม่เห็น อ๋อเกือบเห็นแล้วไม่ทำมิลี่
น้องไดมี่
ไดเม
โอ้ยดูน้องคุยด้วย
เอาคุยด้วย ไปอยู่กับป้าไหม ไปอยู่กับป้าแม่อยากไปเที่ยวไหมคะ
เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วเหรอ
น้องไดมี่ เฮ้ยนึกว่านอนยังไม่นอนเหรอคะ เฮ้ยไปเอา
พี่เนเห็นไหมทุกคน พี่เนเห็นไหม
เฮ้ย อยู่คนเดียวเลยเหรอ เฮ้ยอยู่ตรงนี้รอนะ เดี๋ยวพี่นางไปเอาผ้ามาให้ก่อนนะ
มิลี่
ไหนพี่
มิลี่มานี่มานี่ก่อน เร็วเร็ว
อะไร อะไร
คือไม่ให้ ไม่ให้พี่เลี้ยงไดเม่กลับมาได้ไง
ทำยังไงอ่ะ
ล็อกห้องเลย
จริงเหรอ
จริง
บริการล็อกประตูเลย
ล็อกให้เหรอ
เออ
อุ้ยพี่เรียกมา
เฮ้ยลึกลึกปิด
ล็อกเลย
อ่าเรียบร้อยอุ้ยเปิดไม่ได้ ว้าไม่มีใครช่วยนะคะพี่นาง
ไม่มีใครเปิด คือเราล็อกเรียบร้อยแล้ว
คราวนี้เดเม่เป็นของเรา
ฮ่าฮ่าไปเลยหาน้องไดเม่
ไอเค มา คราวนี้แหละทางสะดวกบริการ
ไม่มีใครมาขวางแล้ว
ดูสิน้องชอบ ตอนนี้เป็นเวลาที่น้องเดเม่ใกล้จะต้อง
พี่น้องพูดอะไรอะ
เฮ้ย
อะไรนะคะ
น้องบอกคิดถึงพ่อแม่หรือเปล่า
อะไรคะอุ้ยดีใจเลยดูสิ
เฮ้ย เดี๋ยวเราจะพาน้องเดเม่นะคะไปกินนมไปเล่านิทานให้ฟังแล้วก็พาเข้านอน
ดูน้องไดเม่
เออ น้องมองไหมอ่ะ จึง
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
รถไฟปูนปูน
เออแล้วไง อันนี้น่าจะสนุกคนเดียวแล้วแหละทุกคน บริการน้องน่าจะหิวนมแล้วแหละ
หิวนมเหรอ
เออไปหานมให้น้องหน่อย
นมนี่ได้ใช่ไหม
ฮะ เร็วๆไปหานมให้น้องเร็วๆนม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 ไหนนมนมเร็วๆนมนมนม
มาน้อง โอ้ย
เร็วๆบริการเร็วเร็ว
เรามีอุปกรณ์พิเศษ รับรองน้องไดเม่หยุดร้องแน่นอนสามสองหนึ่ง
เอา อืม ไป
ทุกคนหยุดร้องเลย
เออไปไป ไปเตรียมเครื่องนอนให้น้อง
นอนเลยดิ
ได้นะบริการ
โอ้ยมีใครอยู่
เออเอายิ่งอ้วน
ไม่มีใครอยู่แน่นะ
เออดูสิ
จริงนะ
เออดู
เอ้ย
เปิดไฟเปิดไฟ เออ
จะอยู่ได้ไงล่ะเขาไปเที่ยวต่างประเทศกันเจ็ดวัน
เออลืมพี่เลี้ยงก็อยู่
มีแค่เรากับน้องไดเม่
พี่เลี้ยงก็อยู่ในห้องที่แบบ
ใช่พี่เลี้ยงก็โดนขังอยู่ข้างล่าง
ไม่มีใครเห็นอีกต่อไป <laughs> ต่อไปเราจะใส่ถุงนอนให้น้องกันเพื่อความปลอดภัยนะคะจากเหตุการณ์ที่น้องโดนผ้าห่มปิดหน้าเป็นอุทาหรณ์สอนใจหลายๆคนเลยทุกคนค่ะ
อืม โอเค มาน้องไดเม่
น้องเดเม่หลานป้า จุกอ่ะรัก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 มากมายไก่กองเป็นยงใหญ่โอ้ยโอ้ยโอ้รักรักรักเออรักรักโอ้
ไม่เป็นไร
รักรักรัก
เรามีของพิเศษอีกแล้ว
เออเป็นยังไงเป็นยังไงเร็วเร็วเร็วโอ้
อ้าว
มเออ
ค่ะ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 
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะอ่าเรียบร้อยโอ้มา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 
ไอ้ไอ้นี่เจอหนังสือนิทานแล้ว
มาไหน
อ้ำอ้ำมัมมัม
อุ้ยเป็นยังไงบ้าง
รถไฟปูนปูนน้ำมามามัม
มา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 
มัมคำใหญ่ๆอะไรเนี่ยมากับรถไฟ
บริการอ่านหนังสือออกใช่ไหม
หม่ำไหม หม่ำไหมปูนปูนมันอ่านมุมนี้ไม่ออก ใคร <laughs> เป็นคนคิดคำเนี่ยคำคล้องจองมากเลยดูซิ
เป็นยังไง อืม
เนี่ยหม่ำคำใหญ่ๆ
อืม
มาขับรถไฟหม่ำไว้ปุนปุน
อะไรวะ
วิ่งนิ่งเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริงสิ
วิน้องได้ไม่ชอบ
เนี่ยอ้ำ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 
เออเป็นไง
หม่ำคำเบิ่มบ้า
เออเอา
คำเบิ่มบ้า เออต่อภาษาไทยแล้ว
น้องเนมี่เป็นยังไงคะลุงกรอ่านให้ฟังน้องฟังรู้เรื่องไหมแต่ป้าฟังไม่รู้เรื่องเลยเนาะเป็นยังไงคะวันนี้สนุกไหมอยู่กับป้า
รู้เรื่อง สนุกไหมคะ
ต้องพาน้องเข้านอนแล้วอุ้ยหรือเรามีกิจกรรมอะไรกับน้องอีกดี
เล่นอะไรอ่ะ
เรานิทานไปแล้วเล่นของเล่นก็ไปแล้วร้องเพลงให้ฟังก็ร้องแล้ว
ใช่ อืม
หรืออะไรบริการเต้นให้ดู บริการมาบริการ
ขอน้ำน้องหน่อยแม่
ต่อไปบริการจะโชว์สเต็ปให้
ช่วยช่วยกูด้วย
Baby shark baby shark
ช่วยกูด้วย
baby shark
ช่วยกูเถอะครับ
เดี๋ยวเราจะพาน้องเนเม่เข้านอนกันนะคะ
นี
นี่
น้องเนมี่ตอนนี้น้องเนมี่ก็นอนแล้วนะคะ
นอนแล้วพี่ง่วงว่ะ
อะไร
นอนเลยแล้วกัน
ต้องเฝ้าน้อง
นอนตรงนี้แหละ
โอ๊ยดีกว่าเราไปเถอะเดี๋ยวเมลี่เฝ้าเองทุกคนเดี๋ยวน้องตื่นแล้วน้องผวาไม่ดีไม่เป็นไรนะ เนมี่ หืม สองคนนี้ มานอนนี่มุยลี่ฮะมานอนที่นอนของพี่เลยเหรอ เฮ้ยสองคนนี้ เออ ไปละเลี้ยงหลานเองเด้อ
เออ เออ โอ๊ย โอ๊ย อ๋อ เช้ายังวะ ไหนน้องเนเม่อยู่ไหน
อะไรเนี่ยนี่
ฮะ บริการ
อะไร
ตื่น
ฮะ
น้องเนเม่หาย
เฮ้ยน้องเนไม่หาย
เฮ้ยเนเม่
เอ้าน้องเนไม่อยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมันเช้าแล้วเนี่ย
เนเม่
อ๋อ
บริการได้ดูไหมเมื่อคืน
ก็นอนข้างน้องเนไม่ตรงนี้เลย
แล้วน้องหายไปไหน
ไม่รู้
บริการ
เอาแล้ว
เอ้าจะมีใครอ่ะ
มีแค่เราสองคนนี่ไง
เอา เอาดีๆไม่ตลก
รีบไปหาสิ
ไม่แล้วถ้าพี่เอิญพี่คิวรู้ล่ะวิโดนด่าแน่เลย
เรื่องใหญ่เลยนะเนี่ยเนมี่
ทุกคน
เนมี่จ๋า
พี่เอิญพี่คิวจะรู้ไหมอ่ะนี่ทุกคนอย่าไปบอกพี่เอิญพี่คิวนะน้องเนเม่หายตัวไปตอนนี้อ่ะ